มาแล้วเว้ย ด้านหน้าวะ
ใช่ใช่ใช่พี่ เอา
มา
มันมีสามหรอ
แบ้งกูเออเจอเดเซอร์จะเกิด
มันมีแค่สามหรอ
เออไอ้พัน
ไหว
ไปไป
มาเนี่ยเฮีย
เอาไงรอเนียเหรอ
ซ่อมแล้วไปตู้อื่นไหมพี่ซ่อมแล้วไปตู้อื่นไหม มีหลายตู้อะพี่ใกล้เราก็มีอีก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตาลายว่ะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ละ
แตกท้าย
เฮ้ยมา
จบแล้วนะครับผมจบแล้วนะครับ
ไอ้พัดพัดพัดไอ้พัดพัดไอ้พัดจบแล้วพัดพอแล้วน้องชายพอแล้วน้องชายพอแล้ว พอแล้วน้อง พอแล้วรู้มือแล้ว
ฮ่า
เปิดตะโกนด้วยเมื่อกี้กูเปิดตะโกนด้วยประเด็นอ่ะ
โอ้โห
กูบอกว่าพอแล้วรู้มือแล้วมงเมื่อกี้
แต่เขาก็ใส่ผมมาเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยเต่าขนองยังไงเนี่ย
ตัวรุดตัวรุดตัวรุด
เต่าขนองไปเข้าตี้ผมไหม
เฮ้ยกระตุกอะไรวะ
เราหัวแต่กูอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกาะยี่สิบหกตัวมาไหนวะ เฮ้ยเกาะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยวะ โอ้ที่ชุบก็เกินเว้ย ไอ้เหี้ยที่ชุบก็เกินเว้ย ไอ้เหี้ย ลบนานเหรอ ไอ้พาดคือพี่ชุบไม่ได้เว้ยเกาะมันมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยไม่รู้มันมาจากไหนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยของกูเกินเฮ้ยใครรับได้บ้างปะเกาะมาจากไหนเพิ่ม
กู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 เอากูเอาหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
ไม่รู้ลืมเลยไอ้เหี้ยเกาะรับได้กี่อัน
มึงเปิดอะไรอะมึงเปิดกล่องกล่องเหลืองเหรอ
ได้เจ็ดได้เจ็ดได้เจ็ด
ชุบได้อันหนึ่งบ้างมีใครชุบได้อัน
โหพอดีเลย
แล้วกลับมาว่ะ
หนึ่งบ้าง
ชุบได้ชุบได้
พี่ได้พี่ได้
เออมามากู
หนึ่ง มา
ได้ละ
มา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 
เอาเลยนะเอาเลยเลยเลย
เฮ้ยอะไรไม่ติด หมดไปเบ็ดหมดไป สวย
ไอพี่ออนหายป่ะพี่พี่ออนหายป่ะ
ไม่เล่นครับไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับ
เฮ้ยใครเล่นไม่เล่นบ้างเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย
ไอออนไปไหนวะ
ไปตามหาศพพี่ออนมาพี่
เออ เอ้า
หายหรือแค่นี่
ใครมันเอาไปโยนไหนวะ
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
นั่นดิ
โอ้ไอ้เหี้ยงงเว้ยมันงงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไอออนไปไหนวะ
แล้วตรงนี้พี่เนิร์ดเขาชุบหมดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เขารีเหรอ อันนี้ไง ว่าออกไปพัด
สวยสวยสวย
โอ้
โดนแทน
เอ้ยกู
โห
ไม่ออกไปออกไปพัดโดนแทนเชื่อกูปะ
โดนเนี่ยกูมาโดนเสียคนเดียวตรงเนี้ย
เอ้ย
กูรอไอ้พัดก่อน
ลุงสกรรมเหรอพี่เยอะนะระวังนะ
ครับผม
เอ้ยอีโก้นี่อีโก้นี่
เออ
เฮ้ย
ออนอีโก้นี่ออน
เฮ้ย
เตะแล้ว
เอาเอาเหี้ย ผิดท่า
เฮ้ยข้างหน้าพี่เต็มเลย
เดี๋ยวตามมาเทศผมเลยตามมาเทศก่อน
ไปเลย เออตามดู
เคียพวกกูหายไปไหนแล้วเนี่ย ออนเรากำลังรับแรตี้ออน
เฮ้ยซูพีมครับอันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สุพีม
อ๋อผมเด็กบ้านนอกครับ เด็กบ้านนอกครับ
เฮ้ยถอยถอยก่อน พี่ว่าผมเห็นป่ะพี่
ไอ้เนิร์ดไปไหนกันวะเนี่ย
อยู่ตรงไหนเลยพี่
ไอ้เนิร์ดหายเนี่ย
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเนิร์ดเด้งหน่อย
ต้องล่าเหรอพี่ เฮ้ยอุ้มไม่ได้วะพี่ ค่ะไปไหน
นี่ซองนี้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 
โอ้โหดูสั่งซ่อนนั่น เฮ้ยพี่มีคนรอนะ
ไอ้บ้านไปเดี๋ยวเราสองคนนะ
โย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 สองโยอีกสอง
เพื่อนไปไหนอะพี่ระวังหลัง
สวยสวยสวย
สวยพี่
ไปไป
ระวังมีไม้หกนะแชมพูอ่ะ
เอฟเฟกต์เยอะนะผมบอกเลย
เออ
ไอ้เขาตัวพี่
เล่นเลยเนอะ
ใส่ลงไม้หน่อย
โอ้โห
เขาชุบพี่เขาใช้ อุ้ย ไปช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเนื้อตายตรงนี้เนื้อตายตรงนี้ เฮ้ยตีเสื้อลายไฟ เดี๋ยวพัดมึงทำอะไรเนี่ย
เกิด ไป
มาแล้วผมเติมแล้วพี่
เฮ้ยคบกูหน่อยดิ
เอ้ย ไปโค้มหน่อย
ตายตายเอ้ย
เฮ้ยคบหน่อยคบหน่อยคบหน่อย
โอ้โหตีไม่ตาย ผมไปช่วยผมเอาไปช่วยผมชุบไกลให้
โอ้โหแล้วกูออกไงนี่อ่ะ
โอ้แม่งหิวด้วย
วัดดิวัดดิ
รออะไรอะผมก็วิ่งรอวัดเลย
วัดดิ โอ้ ไอ้ส้นตีนงั้นมึงเอาไปเถอะ ไอ้เหี้ยมึงเอาขนาดเนี้ย
ตายพี่ โอเคครับ
เอา หัวหน้ามีนผมยังไม่ได้ เลือดแล้ว ผมยังไม่ได้เลือดเลย
ฉีดยาได้ไหมหมอ
ครับ
ลองงัดร้านต่อป่ะพี่
ไอ้เหี้ยแตกพ่ายวะ
ถ้ามึง
เออ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้โดนแม่งเอายิงเลยเหรอพี่
รีของไหมขอรีของอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่
เนิร์ดอะ
เดินมีรถปะเนี่ย
ไปป่ะพี่
มีรถ รถมา
เขาบอกมีรถเลย